สวัสดีเด้อจ้าเออ Tutaphafan ค่ะพ้อกันอีกแล้วเบิ้งคลิปนี้ก็บอกว่ามาย่างออกกำลังกายนำเอยเด้อมาย่างลัดสวนค่ะย่างลัดสวนสาธารณะมาไปนำกันอากาศดีค่ะ อากาศดีดีแต่ว่าพันอย่างเงินบ่เฮอสุมนุมกันหลายเด้อเพิ่นหยังบ่ได้ปล่อยว่าตรงอันไปมาหาสู่กันได้ประจำบ่ค่ะเพิ่นหยังเพิ่นปิดอยู่ หากันได้แต่ว่าบ่เฮออันบ่เฮอเกินบ่เฮอเกินเป็นกลุ่มเยอะเสียค่ะ อีกบรรยากาศนึงเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็ได้ ออกกำลังกายกับเอ้ยแล้วก็ ไปฮอดบ้านก็เอ็ดงานอย่างอื่นค่ะเอ็ดงานบ้านต่อเอ้ยก็ได้ เอาคือมันนั้น ออกกำลังกายแข้งขานะคะหัวสมองได้ออกข้างนอก อ่ะ เอ้ยเบิ่งดูมันจักกันนาทีแล้วเจ้า ซ้ำนี้บ่เนาะค่ะเนาะสไตล์เอ้ย Tutaphafan บ่ไม่หายใจหอบไปเนี่ย เอาไว้ว่างๆแล้วเอ้ยจังอัน เบิ่งแม่อ้าบ่แม่พ่อแม่พี่น้อง เนี่ยค่ะ จะน้อยพักก็ออกอัน หมากเป็นอันผลไม้กินได้บ่คะนี่พรามเหมือนเพิ่นเอิ้นนั่น แต่มันมีหนามเนอะข้างทางหมดเลยค่ะนี่ สะอ่อน คลิปที่แล้วเอ้ยก็ลงไปค่ะเมืองสะอ่อนเมืองพันแล้วออกหมาก นำข้างทางหมดเลยจ้ะนี่ เบิ่งออกหมากออกมันก็ไปเอ็ดแยมล่ะค่ะ อ่ะ อันนี้ก็อีกสไตล์นึงเนาะค่ะกับการย่างออกกำลังกายก็ Tutaphafan เจอกันคลิปหน้าได้จ้าสวัสดีค่ะ